สวัสดีค่ะปาภานะคะค่ะวันนี้เราจะมาทำนาฬิกาลูกบอลกัน นาฬิกาทรายลูกบอลนะแต่ว่ามันไม่ใช่ทรายนาฬิกาลูกบอลลูกบอลนาฬิกา ก็มันจะเป็นคล้ายๆมันจะเป็นเหมือนนาฬิกาทรายใช่ไหมที่มันจะไหลลงแล้วก็ไหลอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่รู้ล่ะไปทำกันเลย เริ่มแรกนะคะเราเอาน้ำนะคะใส่กระป๋องให้เต็ม1กระป๋องนะคะแล้วอีกกระป๋องหนึ่งเนาะเราก็จะใส่หอมหอมลูกๆนี้ลงไปนะคะหรือว่าถ้าใครมีอันใหม่ก็สามารถเอาไปแช่แล้วก็เอามาใส่ได้เลยนะพี่พาจะใส่แบบหลากสีเลยเนาะ จากนั้นนะคะให้เราใช้พลาสติกใสแบบนี้นะคะปิดตัวที่ไม่ได้ใส่ลูกๆนะคะแบบนี้เนาะแล้วก็คว่ำมาใส่ฝั่งนี้เลยนะคะทั้งสองอันต้องน้ำต้องปริ่มเลยนะต้องเต็มเลยนะพร้อมไหม <laughs> ตื่นเต้น1 2 3โอเคค่ะพอได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะเราก็ค่อยๆดึงพลาสติกออก
ดึงเบาๆนะคะ
โอเคพอได้แบบนี้แล้วนะเราค่อยๆเช็ดน้ำนะตรงนี้ให้หมดค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาแปะสกอตเทปกัน เย้ในที่สุดเราก็ได้แบบนี้แล้วนะคะ กว่าจะได้แบบนี้เนาะ <laughs> ก็พี่ผาก็ทำหกไปหลายรอบเนาะอันนี้นะ แล้วก็ตัวที่ติดเนี่ยมันต้องเป็นตัวแบบเหนียวเหนียวหน่อยใช่ไหม ถ้าเรายังไม่ชัวร์พี่ผาก็แปะซ้ำตรงนี้อีกรอบนึง คือเราแปะตรงนี้รอบนึง แปะข้างบนอีกรอบนึงใช่ไหม แล้วก็จะเอากาวร้อนนะคะ แปะอีกชั้นหนึ่งค่ะ แล้วก็พี่ภาก็จะไปหาตัวนี้มาค่ะ มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆแผ่นโฟมเนาะ มาแปะปิดให้เขาสวยอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ เพื่อแบบว่าสวยกว่านี้นะคะ <laughs> จริงๆก็น่าจะแบบพอดีเนาะ อันนี้พี่พาคิดว่ามันบวมไปเนาะ ถ้าเราใช้อันเล็ก อันเล็กก็จะเห็นนิดนึง เห็นข้างในหน่อยๆ แต่ว่าพี่พาอยากยิงกาวร้อนให้เขาชัวร์กว่านี้อีกสักหน่อยนึงอะนะคะ อาจจะยิงตามรูต่างๆอีกรอบหนึ่งเนาะ แล้วก็จะเสร็จแล้ว โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาคว่ำพร้อมกันเลย 1 2 3นี่ มันจะเป็นนาฬิกาทรายแล้วมันจะค่อยๆตกลงไปข้างล่างนะ ดูสิ มันจะค่อยๆตก เห็นไหม มันจะไม่รีบนะ เอ้ย น่ารัก นี่มันค่อยๆตกลงมาเห็นปะ มันก็จะเป็นเหมือนแบบว่า <laughs> สวยน่ารัก โอเคเลยเนาะ นี่ น้องนมขึ้นมา น้องนมขึ้นมา น้องนม น้องนมตอด เห็นหรือเปล่า นี่ เห็นปะ เราก็สามารถที่จะทำมันขึ้นมาเองได้เนาะ อุ้ยน้องนมนอนนี่เลยอะลูก นอนนี่เลยเหรอคะ น้องนมตอด นี่ บุ้ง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  น่ารักมากๆเลย มุ้งมิ้งสุดๆ เท้าแมว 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 โดนกัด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  ไม่กัดไม่กัดกลัวแล้ว กลัวแล้ว กลัวแล้ว ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะน้องๆชอบกันไหมคะชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอผาด้วยนะคะนี่แล้วที่สำคัญนะอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะก็เห็นไหมข้างบนเนี้ยพอเขาไหลไปจนหมดแล้วเนี่ยลูกๆเนี่ยมันจะแบบมันจะมองเห็นแบบเป็นบางๆเบาๆเหมือนเป็นแบบว่าปรุยนุ่นมากๆเลยค่ะพอเราหงายมาฝั่งนี้ใช่ไหมเขาก็จะค่อยๆไหลมาฝั่งนี้เห็นปะมันจะมองแบบ มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ว่ามันน่ารักมากเลยอะมันพาสเทลแล้วมันก็ cute ๆมากๆเลยอะลองไปทำดูนะลองไปทำดูรับรองไม่ยากแต่ตอนคว่ำอาจจะยากนิดนึงแต่พี่พาคิดว่า มันได้อยู่อ่ะมันโอเลยเพราะว่าความใฝ่ฝันพี่พาอยากมีอย่างเงี้ยที่บ้านสักอันเหมือนเราทำเองนึกออกปะ อันนี้เราใช้น้ำเปล่าอย่างเดียวนะมันอาจจะไม่ค่อยกลิ้งเท่าไหร่แต่ว่ามันมีลูกอันนี้ไงถ้าเราใส่กาวหรือใส่อะไรลงไปมันอาจจะทำให้อันเนี้ยมันเสียเร็วเนาะโอเคเรียบร้อยแล้วนะคะถ้ายังไงคลิปนี้ปาพาไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ